สวัสดีค่ะ ดิฉันประนอมซองทอง เป็นประธานกลุ่มไม้กวาดดอกหญ้าหมู่ 13 ตำบลห้วยแก้ง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร มีอาชีพทำนา หลังจากทำนาก็ทำไม้กวาดดอกหญ้า ทำที่บ้านตัวเอง ทำขายในชุมชน และหมู่บ้านใกล้เคียง แล้วก็มีพ่อค้าคนกลางมารับซื้อถึงที่บ้าน พอเพื่อนในหมู่บ้านเห็นว่ามีพ่อค้าคนกลางมารับขายมีรายได้เสริม ก็เลยมาขอเรียนทำไม้กวาดดอกหญ้าด้วย มีมาเรื่อยๆหลายคน ก็เลยคิดอยากจับเป็นกลุ่มทำไม้กวาดดอกหญ้า เลยรวมกลุ่มกันทำไม้กวาดดอกหญ้าเป็นอาชีพ หลังจากนั้นมีเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอ มาแนะนำให้ไปลงทะเบียนเป็นกลุ่มอาชีพ และกลุ่มโอท็อปในปี 2564 ค่ะ กลุ่มไม้กวาดดอกหญ้ามีสมาชิกทั้งหมด 17 คนค่ะ มีกรรมการ 9 คน รวมดิฉันประธาน นางประนอมซองทอง มีกรรมการร่วม 8 คนค่ะ กลุ่มมีที่ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 192 หมู่ 13 ตำบลห้วยแก้ง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธรค่ะ กลุ่มมีการบริหารงานกลุ่มโดยสมาชิกและกรรมการกลุ่มได้กำหนดระเบียบข้อบังคับเพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกปฏิบัติที่สมาชิกทุกคนยอมรับในระเบียบข้อบังคับของกลุ่มทุกคนค่ะ
หลังจากขึ้นทะเบียนโอท็อป กลุ่มก็เลยได้นำสินค้าออกไปขายในชุมชนค่ะ ได้ไปขายนำหมู่บ้าน แล้วก็นำโครงการต่างๆ มีตลาดสีเขียวในหมู่บ้าน พ่อค้ามาเห็นหลายขึ้น ก็เลยสั่งสินค้าหลายขึ้นเรื่อยๆ กลุ่มมีเงินทุนบ่เพียงพอ พัฒนาชุมชนซึ่งเป็นหัวหน้าทำ เพิ่นก็เลยแนะนำให้ไปกู้เงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีค่ะ ให้มาประกอบอาชีพค่ะ กลุ่มมีมติได้ประชุมกันให้สามคนได้ไปขอกู้เงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เลยได้เขียนโครงการกู้เงิน ซึ่งเป็นโครงการเฮ็ดไม้กวาดดอกหญ้าในหมู่บ้านค่ะ ทางกองทุนได้อนุมัติเงินมา 50,000 บาท หลังจากได้รับเงินแล้ว ทางกลุ่มก็ได้นำเงินไปซื้อดอกหญ้าค่ะ เป็นเงินจำนวน 39,550 บาท แล้วก็ซื้อด้ามไม้ไผ่ 9,000 กว่าบาทค่ะ ซื้อเชือกเป็นเงิน 1,440 บาท แล้วก็มาจัดสรรแบ่งให้กลุ่มเอาไปเฮ็ด เอามารวมกันขาย ผู้ใดเฮ็ดหลายก็ได้หลายค่ะ ค่ะ หลังจากกลุ่มได้รับเงินกู้มา ก็มีเงินทุนเพิ่มขึ้น แล้วก็สมาชิกในกลุ่มก็ได้รับการฝึกอบรมอาชีพเพิ่มเติมจากอบต.ห้วยแก้ง แล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ได้เฮ็ดไม้กวาดเพิ่มขึ้นเป็นหลายๆอย่างเนาะค่ะ หลังจากที่เฮ็ดไม้กวาดดอกหญ้าชนิดเดียวก็เพิ่มขึ้นเป็น 2-3 อย่าง หนึ่งก็คือเฮ็ดไม้กวาดปัดหยากไย่ แล้วก็สองไม้กวาดจิ๋วชนิดเล็กๆก็มีการสร้างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทางกลุ่มก็มีการรับออเดอร์เพิ่มขึ้นหลายๆชนิดมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ กลุ่มได้รับเงินกู้มาวันที่ 4 เมษายน 2568 กำหนดส่งชำระงวดแรกคือเดือนตุลา 2568 ค่ะ เป็นเงินจำนวน 12,500 บาท ซึ่งกลุ่มก็ได้มีการเก็บสะสมกำไรของการถักไม้กวาด เพื่อที่จะจัดไว้ถ้าส่งเงินวันที่ 4 ตุลา 2568 ซึ่งเป็นงวดแรกของกลุ่มค่ะ
การจำหน่ายในชุมชนนะคะ ก็จะมีขายปลีก ขายส่ง ขายตามร้านค้า ตามบ้านนี่แหละค่ะ ถ้าส่งพ่อค้าคนกลาง ก็จะอยู่ที่ด้ามละ 50 บาท ถ้าขายปลีกให้ประชาชนในบ้านก็อยู่ที่ 60 บาทค่ะ ต้นทุนสิตกอยู่ประมาณด้ามละ 26 บาท อาทิตย์หนึ่งก็สิส่งอยู่ประมาณ 200 ด้าม ถ้าคิดเป็นเดือนก็สิตกอยู่ประมาณ 800 ถึง 1,000 ด้ามค่ะ ช่องทางอีกทางหนึ่งก็จะมีโพสต์นำเฟซบุ๊ก โพสต์ในไลน์ แล้วก็ในติ๊กต็อก ผลลัพธ์ที่ได้ในการรวมกลุ่มทำไม้กวาดดอกหญ้า คือทำให้สมาชิกในกลุ่มมีอาชีพเสริม มีรายได้ไปจุนเจือครอบครัว ทำให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวดีขึ้น และทำให้สมาชิกมีเงินออมกับกองทุนต่างๆในหมู่บ้าน
ขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่ให้เงินทุนมาประกอบอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ขอบคุณค่ะ